คำถามแรกของเรานะครับออยู่กับเราในสายแล้ว
ค่ะ
น่าเห็นใจนะครับผมมามาลองเคลียร์กันดีกว่านะครับคุณภาคสวัสดีครับ
อืม ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเชิญปรึกษาคุณหมอเลยค่ะ
ผมกับภรรยาผมเนี่ยได้ได้ไปนัดเซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยแล้วครับ
อื
ครับ
ม
แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือตอนเนี้ยมันคือผมยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือผมยังรักเขาอยู่อะฮะ ผมกับภรรยาผมเนี่ยจดทะเบียนแต่งงานกันมาประมาณแปดปีครับผม
อืม
ก็มีลูกสองคน คนเล็กอายุสามขวบ
ค่ะ
คนโตอายุหกขวบครับ
โอ้ กำลังน่ารักเลยนะคะเนี่ย ค่ะ
ใช่ครับ เป็นลูกชายล้วนทั้งสองคนครับ
ค่ะ
พอเลี้ยงลูกกันเองเนี่ย เนื่องจากว่าผมต้องไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย แล้วแล้วแฟนผมก็ต้องอยู่คนเดียว แกก็ต้องเหนื่อยแล้วก็รับภาระในการเลี้ยงลูกคนเดียว
อ๋อ
ซึ่งแรกๆอ่ะแฟนผมเขาก็เหมือนเขาก็บอกว่าไหวไหวไหว
ค่ะ
ผมก็ ผมก็คิดว่าเขาไหว ผมก็ออกออกไปทำงานต่างจังหวัด
ค่ะ
แต่ผมก็พอเวลาผมกลับมาผมก็พยายามช่วยเขาอะครับ แต่เขาบอกว่ามันเหมือนมันไม่พอที่เขาแบบความเหนื่อยที่เขามีครับ
อือฮึ อ๋อค่ะ
เนื่องจากว่าภรรยาผมอ่ะเขาก็ต้องแบบดูแลทุกอย่างทั้งทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกเองด้วยครับ
ค่ะอืม
แล้วหลังจากลูกคนที่สองมาเขาก็รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ล้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็หมดพลังหมดกำลังใจกับผม
อืม
หลังๆเราก็ทะเลาะกันมากขึ้นครับ แล้วก็ทะเลาะกันแบบบางทีลูกก็เห็นเขาก็เริ่มคิดเอาว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย มันมีปัญหามากแล้ว ก็เพิ่งหย่ากันได้ไม่กี่วันเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ผมก็ยังเสียใจ แต่เรื่องลูกผมก็รู้ว่าเขาลำบากแน่
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เขาก็เลือกเอาไปคนหนึ่งคนเล็ก ผมก็เอาคนโตมา
ค่ะ
แล้วก็หลังจากหย่ามาสองสามวันนี้ก็ก็ยังผมก็ยังเครียดสับสนไม่รู้จะทำยังไง แต่ผมก็ทำหน้าที่ตอนนี้ก็คือก็คือดูแลลูกนะครับ แล้วก็ก็รับลูกตามลูกไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ย ก็ช่วยเขาไป ทีนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าต่อจากเนี้ยผมควรจะทำยังไง เพราะในใจผมอะมันผมยังรักแล้วผมอยากจะแก้ไขยังปรับปรุงอยู่ แต่ไม่รู้ว่าในใจเขาอ่ะมันมันจะมันจะปิดตายไปแล้วหรือยังณตอนนี้คือยังอยู่บ้านเดียวกัน แต่แฟนผมเขามีแผนที่จะจะย้ายออก แต่ก็ยังไม่ได้เตรียมของเตรียมอะไรย้ายไปครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำดีกว่าครับ
ค่ะ ในแง่มุมของความรักเนี่ย ถ้าว่ากันตามกติกาแล้วเหมือนกับว่าคุณภาคต้องยอมรับการจบลงแล้วล่ะนะคะ ภรรยาอาจจะด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง ก็คงไม่สามารถเดินบนเส้นทางความรักนี้ได้ แล้วก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นอิสระของตัวเองโดยดูแลลูก ในขณะที่คุณภาคเองเช่นกันค่ะ ก็ต้องสำรวจแล้วว่าคุณภาคต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเต็มตัวด้วยเหมือนกันนะคะ ความหวัง ความตั้งใจ ทิศทางเดินในอนาคตนั้นเนี่ยยังคงต้องจัดให้อยู่ในสิ่งที่ควรจะเป็นให้ดีที่สุด เท่าที่คุณภาคจะทำได้นะคะ ถ้าหากเจ็บปวดรู้สึกไม่ดี อาจจะลองค่อยๆ ค่อยๆสำรวจแผลของตัวเองค่ะ เมื่อสักครู่ที่คุณภาคเล่ามาเนี่ย ฟังดูเหมือนว่ามันมีบางปมบางประเด็นที่เริ่มทำให้เกิดความห่างเหินของสามีภรรยาเนาะตั้งแต่หลังคลอดลูกคนโต เขารู้สึกว่าคุณภาคช่วยเขาไม่ค่อยได้เมื่อเทียบกับความเหน็ดเหนื่อยที่เขามีอยู่ จริงๆแล้วดูเหมือนว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจเขาหนักมาก ณ วันนี้สิ่งสำคัญคือการปรับตัวกับการเป็นโสดที่มีเรือพ่วงสองลำ และทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด ให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆสำหรับเส้นทางเช่นนี้นะคะ
ในการเลี้ยงลูกนี่เป็นยังไงยังไงจะดีกว่ากันครับคุณหมอให้ให้ให้น้องๆเจอกันให้บ่อยที่สุดไหมหรือว่า
ใช่แล้ว
พยายามให้อยู่ด้วยกันหรือแยกกันอย่างนี้ก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ดีครับ
ค่ะ มองมุมไหนก็ตามนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่น่ารักแบบนี้คือไม่ได้โกรธกันเนี่ยนะคะ อย่างพูดจากันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย ไม่ว่าเราจะหวังว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพอย่างเดียว หรือหวังว่าพ่อแม่จะเข้าใจกันมากขึ้นด้วย ทั้งสองเหตุผลนี้เนี่ย สนับสนุนให้ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดด้วยกันนะคะ แลกไปแลกมาหรือบางทีก็รับคนนั้นมา รับน้องมาอยู่กับพี่
ครับ
ส่งพี่ไปอยู่กับน้อง หรือแม้แต่
ครับ
พ่อแม่ลูกไปเที่ยวด้วยกันนะคะ สมมติพาไปว่ายน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
คุณแม่ดูแลสองคนไม่ไหวแน่ๆเลย คุณพ่อไปช่วยอีกแรงหนึ่ง อย่างแข็งขันต้องขีดเส้นใต้คำว่าอย่างแข็งขันนะคะ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นเหมือนแผลเล็กๆ ที่เขาเคยบอกเอาไว้ว่าคุณภาคทำหน้าที่ไม่ไม่เต็มที่อย่างที่เขาต้องการให้เป็น มาดูกันตอนที่ปรับตัวกันใหม่แล้ว อาจจะเห็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีก็ได้นะคะ คุณภาคว่าไงคะ
ครับผม
เป็นยังไงแล้วบ้าง
ครับขอบคุณมาก
สามสี่ วันนี้นอนหลับไหมคะ
ครับก็ก็หลับหลับได้อยู่ครับก็หลับหลับตื่นตื่นนะครับครับ
ค่ะ
ก็พยายามเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ก็พยายามทำอย่างที่คุณหมอว่าครับก็คือผมก็พยายามทำให้ลูกรู้สึกแบบดีก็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 ดีครับเขาก็รู้สึกสัมผัสคนเล็กคนโตก็เหมือนเหมือนรู้ว่าพ่อกับแม่เขาต้องแบบเป็นอย่างนี้แต่เขาก็เหมือนเขาสองคนก็ไม่ดื้อไม่ทนเลยครับเขาก็พูดฟังอะไรเงี้ย
พอหลับได้อยู่เนาะ ค่ะ โถค่ะ น่ารักมาก
<laughs> ก็ดีครับดี
แล้วก็แต่ละวันแต่ละวันความรู้สึกเจ็บปวดจากเรื่องนี้มันจะค่อยๆเบาลง อันนี้เป็นกลไกธรรมชาติที่วิเศษมากของมนุษย์ทุกคนนะคะ ซึ่งคุณภาคจะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ
ครับผมครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
เป็นกำลังใจค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีนะคะ
ค่ะคุณภาคขอบคุณค่ะ
รักคืออะไร